นมัสการพระครูใบดีกาอำนาจ โอภาโส ประธานมูลนิธิปฏิจจสมุปบาท เรียนท่านดอกเตอร์วรพัฒน์ผู้เจริญ ประธานมูลนิธิโพชฌงค์ ผู้บริหาร ท่านผู้แทนจากภาคีเครือข่ายที่สนับสนุนการจัดงาน ท่านคณะวิทยากร สวัสดีน้องๆนักเรียนผู้เข้าร่วมการฝึกอบรมและจิตอาสาทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดโครงการยุวทูตสันติภาพ เพื่อสนับสนุนการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลก และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับนักเรียนภายใต้โครงการดังกล่าวในวันนี้ ในโอกาสแรกนี้ผมขอขอบพระคุณพระครูใบดีกาอำนาจโอภาโส ท่านประธานมูลนิธิปกิจจสมุปบาท และประธานสงฆ์วัดเพื่อพระนิพพานณเมืองดิลิช ประเทศเยอรมนี ถึงความตั้งใจของท่านที่ประสงค์จะผลักดันให้ประเทศไทยขึ้นไปอยู่ลำดับต้นๆของประเทศที่มีสันติภาพในโลกนี้ เนื่องจากประเทศไทยเราเป็นประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงให้ความสำคัญในการส่งเสริมและเผยแผ่เรื่องความรู้ด้านสันติภาพอย่างถูกวิธีมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนานในประวัติศาสตร์ของชาติไทยตลอดกว่า เจ็ดร้อย ปี จึงจะเห็นได้ว่าประเทศไทยควรนำเรื่องความรู้เรื่องสันติภาพอย่างถูกต้องมาเผยแพร่ในหมู่มวลมนุษยชาติ ดังนั้นท่านจึงได้เริ่มข้อเสนอให้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อหวังจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และมนุษยโลก โดยมีเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญในลำดับต้นๆ ที่จะต้องได้รับความสนับสนุนให้เกิดความรู้ความเข้าใจเรื่องของสันติภาพ สันติภาพและความมั่นคงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นหลักประกันที่จะก่อให้เกิดความเป็นอยู่ที่ดี กล่าวได้ว่าปัจจัยด้านการสร้างสันติภาพ ความขัดแย้ง ความรุนแรงจะมีผลต่อสภาพทางเศรษฐกิจ สังคม และโดยเฉพาะการมีงานทำของประชากรในประเทศ ตัวอย่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือในพื้นที่ที่มีสงครามหรือความขัดแย้งอย่างรุนแรงที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆในภูมิภาคต่างๆในโลกปัจจุบัน ความขัดแย้งต่างๆเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการใช้ชีวิต คุณภาพทางเศรษฐกิจของประชาชนในประเทศนั้นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในส่วนของประเทศไทยเราเองนั้นใช้ดัชนี จี พี ไอ หรือ Global Peace Index เป็นตัวประเมินเป้าหมายหลักที่กำหนดว่าประเทศชาติมีความมั่นคงในทุกมิติและทุกระดับเพิ่มขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสองเป้าหมายหลักของแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ในประเด็นที่หนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่ายุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง โดยเป้าหมายของประเทศไทยนั่นคือการมุ่งไปสู่การถูกจัดเป็นอันดับหนึ่งใน เจ็ดสิบห้า ของโลกภายในปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการเองในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักของชาติในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ก็เห็นถึงความสำคัญของการสนับสนุนการจัดโครงการในครั้งนี้เช่นกัน โดยมุ่งหวังว่าจะเป็นวิธีการที่จะสร้างกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้แก่เยาวชน เพื่อให้เสริมสร้างเยาวชนให้รู้จักความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเอาใจใส่ต่อสังคม เน้นถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาร่วมกัน ที่สำคัญก็คือมีความเข้าใจในความแตกต่าง ระหว่างวัฒนธรรม และกลุ่มชนต่างๆ สามารถอยู่กับบุคคลอื่นๆได้อย่างมีความสุข รวมทั้งจะเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาความรู้ความเข้าใจเรื่องสันติภาพภายในบุคคล และตัวของสันติภาพของโลกเองด้วย การพัฒนาทักษะและศักยภาพของผู้เรียน เพื่อให้มีความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งนอกห้องเรียนและในห้องเรียน สิ่งสำคัญก็คือทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ทักษะในการวิเคราะห์ และสำคัญที่สุด ทักษะในการสร้างความคิดอย่างสร้างสรรค์ นี่จะก่อให้เกิดประโยชน์ในการถ่ายทอดแนวความคิด การนำเสนอผลงานของตัวเองสู่สาธารณะ รวมทั้งผ่านการช่องทางการสื่อสารบนพื้นที่ ไอทีต่างๆ และอาจจะไปพัฒนาถึงระดับของการสร้างองค์ประกอบใหม่เพื่อการสร้างรายได้ในอนาคต ทั้งนี้นอกจากการคัดเลือกเยาวชนผู้ส่งผลงานเข้าแข่งขันผ่าน สาม กิจกรรม ซึ่งก็คือ Presentation ภาพวาด และภาพยนตร์สั้น เพื่อเป็นยุวทูตสันติภาพของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว กระทรวงศึกษาธิการยังมีความคาดหวัง จากผลที่เราจะได้รับในระยะยาว ซึ่งจะก่อให้เกิดกระบวนการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของกลุ่มเด็กๆและเยาวชน ที่จะเป็นผู้สื่อสาร ความคิดอย่างสร้างสรรค์ด้านสันติภาพ แล้วก็จะขยายผลไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในตัวบุคคล แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปถึงชุมชน แล้วก็ภาพรวมของประเทศต่างๆในอนาคต สิ่งสำคัญก็คือ ในการจัดโครงการนี้ถือเป็นครั้งแรก ที่กระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมมือกับมูลนิธิ ปฏิจจสมุปบาทและภาคีเครือข่ายสันติภาพ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทางมูลนิธิปฏิจจสมุปบาท และกลุ่มภาคีเครือข่ายสันติภาพได้เล็งเห็น ถึงความสำคัญของการส่งเสริมการศึกษาด้านสันติภาพ และได้ผลักดันให้เกิดโครงการนี้ขึ้น แม้ว่าปัจจุบัน ประเทศไทยจะยังไม่มีการเรียนการสอนด้านสันติภาพศึกษาในหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นรูปธรรม แต่สิ่งสำคัญก็คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในห้องเรียนและนอกห้องเรียนจะสามารถ ให้เยาวชนได้ใช้แนวคิด ได้สร้างความเข้าใจ กับเพื่อนๆได้ในการแสดงออกถึงบทบาท ที่สำคัญของตนในการส่งเสริมสันติภาพ และสิ่งสำคัญก็คือเรียนรู้ ที่จะจัดการกับความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในสังคมอย่างสร้างสรรค์ ในบางครั้ง เราก็เรียกว่าการ จัดการความขัดแย้ง ที่ ถือว่าเป็นการช่วยดูแลสังคมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่องทางที่เยาวชนจะสามารถสะท้อนแนวคิด ความสร้างสรรค์อุดมการณ์ใหม่ๆและ สันติวิธีในการจัดการ สังคมเล็กสังคมใหญ่นี่จะเป็นพื้นที่ที่สำคัญนะครับ การเสริมสร้างสันติภาพในสถานการณ์ความขัดแย้งความรุนแรงที่อยู่ในสังคม ตามความคิดเห็นของเยาวชนเนี่ย จะเป็นการเปิดโอกาส ให้เกิดครีเอทีฟในการใช้ความสามารถเพื่อเป็นกลไกปลูกฝังจิตสำนึก ลดความรุนแรงลดความขัดแย้งในสังคม ระดับเยาวชนเป็นไอเดียใหม่ๆที่จะเสริมสร้าง แนวคิดวิธีการ จัดการความขัดแย้งเสริมสร้างคุณธรรม การ เพิ่มกลไกการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในสังคม อยากจะฝากให้น้องๆนักเรียนทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ ได้ ใช้เวลา อย่างมีคุณค่า แล้วก็ใช้เวลานี้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความเข้าใจระหว่างกัน ระหว่างเพื่อน ที่เป็นคู่แข่งขันเรียกว่างั้นนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจ ระหว่าง การรับฟังจากวิทยากรในการฝึกอบรม session ต่างๆ รวมทั้งโอกาสในการ ได้แชร์ ไอเดียจากมุมมองของตัวเอง ร่วมกับวิทยากร อยากจะเน้นว่าการเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันในโครงการนี้ น้องๆนักเรียนทุกคน จะได้ทั้งประสบการณ์ ทั้งส่วนตัวใหม่ๆ การเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มก็จะสามารถเสริมสร้าง สัมพันธภาพ แล้วก็สร้างเครือข่ายเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนคุณครู เกิดขึ้นในอนาคต หวังว่า เครือข่ายสันติภาพ จะเกิดขึ้น ในสังคมของเราจากเล็กไปใหญ่ ไม่ว่าผลการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นอย่างไร น้องๆจะได้รับ ชัยชนะเป็นผู้ชนะเลิศได้รับรางวัลอย่างไรไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สิ่งสำคัญคือการ สร้างความเข้าใจการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในความแตกต่างของสังคม เข้าใจถึง ความแตกต่างทางวัฒนธรรม เข้าใจถึงโลกของพหุวัฒนธรรม ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และแม้ว่ากิจกรรมของโครงการจะเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเป็นเหมือนกับเมล็ดพันธุ์แรกๆที่สามารถจะแตกหน่อให้เป็นเครือข่ายเยาวชนสันติภาพ และมุ่งจะช่วยหล่อหลอมกล่อมเกลาปลูกฝัง และขยายพื้นฐานให้เด็กๆน้องๆเยาวชน ได้รู้จักกติกา ความแตกต่างทางพหุวัฒนธรรม และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขออวยพรให้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านประสบความสำเร็จตามสิ่งที่ท่านมุ่งหวังไว้ทุกคนนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ผมถือโอกาสนี้ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิปฏิจจสมุปบาท ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิโพชฌงค์ สมาคมศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โครงการขับเคลื่อนสังคมแห่งการตื่นรู้สู่หนึ่งเดียวกัน หรือ วี วันเนส มูลนิธิ สหธรรมิกชน และบริษัท เอ็น เอฟ ที จี ที จำกัด ที่ได้เข้าร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการในการจัดโครงการ และสนับสนุนรางวัล สำหรับผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นยุวทูตสันติภาพของกระทรวงศึกษาธิการในครั้งนี้ และขอให้การดำเนินการฝึกอบรมและการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นต่อไปภายใต้โครงการนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการ สามารถอำนวยประโยชน์ให้แก่นักเรียน เยาวชน และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ตามเจตจำนงของโครงการ บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดโครงการยุวทูตสันติภาพ เพื่อสนับสนุนการสร้างประเทศไทยให้เป็นศูนย์กลางสันติภาพโลก และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับนักเรียนณบัดนี้ ขอบคุณครับ